193 93
มาดูการชั่งน้ำหนักช้างน้อย วัดได้กี่กิโลนะ
207 โล
เท่าไหร่
ยิงเล็กวันนั้น177ใช่ไหมอันนี้100
ร้อยเนี่ยเอาแบบ อันนี้187ใช่ป่ะเอาแบบตายตัวเลยนะ190
มาลุ้นกันว่าจะ ได้กี่กิโลชายใหญ่หญิงเล็กนะ
87ลงมาทัน
เอางี้นะ
ตอนนี้ควรบอยเตรียมจะชั่งน้ำหนักช้างน้อยนะครับ
ถ้า87ขึ้นเป็นของฉัน โอเค
เอาละ เซียนบอยกับเซียนลีเจอกัน
เอา205ลงหรือขึ้นเอาลงใช่ไหม ฉันเอา205ขึ้นนะ ฮะ200คะแนนนะ โอเค
แล้วล้างให้ต้นก่อนไง ผ่านเพื่อนเจ็บ
เอาตามนี้นะ
อยู่ไหนเนี่ย
ว้ายตื่นตาช่าง
มา
ตื่นตาช่างนะหญิงเล็ก
ไปดิจะเทส
ตื่นแล้วดีใจเลยจะได้ช่างเนี่ย
จะเดย
ใหญ่มาแม่ไม่มีใครเห็นนะ ตัวค่ะ แม่นดดูโทรศัพท์ให้หนูด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เล่นอีกคนหรือเปล่า
แม่นดไลน์ให้หนู
ขอจาม ไอเดือนเอาแตงมาตะกร้าดิ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ตื่นแล้วดีใจช่างแฝดเนี่ย
ชี้กิโลแล้วค่ะ
ตัวไหม
ไม่ชัวร์
เอาใหม่
มาลุ้นกันครับการชั่งน้ำหนัก ช้างน้อยวันนี้
มันเป็นรอยอยู่
ชายใหญ่จะได้กี่กิโลหญิงเล็กจะได้กี่กิโลตอนนี้กำลังเซ็ตตาชั่งอยู่
นี่แหละ
เร็ว มาช่วยเขาเนี่ย
ขาไม่เท่ากัน กระโดดนิดนึง
ไม่
ล้มกว่านี้พี่บอย
โอ้ยเจ้าชาย
เอากลางที่สุด มัน
เนี่ย
ที่ช่างเราอ่ะมันไม่ได้อยู่กับที่พี่ ถ้าอยู่กับที่อ่ะมัน calibrate ได้ คือเราอ่ะยกไปยกมามันพื้นที่มันไม่เสมอกัน ก็ถ้าวางก็คือวางจุดเดียวตลอด จุดเดิมตลอด ถ้าพอเป็น calibrate สูงๆหน่อย
มีตาน้ำไหม
ไม่มี
ไม่มีอ๋อถ้าไม่มีตาน้ำช่างยาก
ไม่
อ๋อใช่ น้ำไม่ตรงเพราะว่ามันไม่มีตา calibrate มันไม่มีตาน้ำ
เป๊ะๆไม่ได้
ก็เป๊ะๆไม่ได้เพราะมัน
ใช่ใช่
แต่ตาช่างไม่
มันไม่ตายตัวเรายกเข้ายกออกตลอดไง
มันไม่
ถ้ามันอยู่กับที่อ่ะ
อยู่กับที่
อยู่กับที่อ่ะมันจะเป๊ะอยู่ อันนี้แล้วมันยกเข้ายกออกยกเข้ายกออกมา แล้วมันเราก็มาปรับเรื่อย
ใช่
เดี๋ยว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 
อันนี้ระดับมันก็ไม่
อะไรอ่ะ มาเอาเอาก็เอา
เอา
เล่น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 กัน ไม่เกี่ยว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 
อะไรลูกนี้
เป็นการชั่งน้ำหนักแบบเล่นๆนะฮะ
มา
อันนี้น้องให้เลขนี่น้องให้เลขนะ
มาดูเลขเด็ด เอาแล้วหญิงเล็กขึ้นไปชั่งแล้ว <laughs> แย่งกันขึ้นไปชั่งแล้วตอนนี้
ได้อยู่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 
โอ้โหชายใหญ่ก็อยากจะขึ้นฮะ ชายใหญ่ก็อยากจะขึ้นฮะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้โห
เดี๋ยวด้วย ไปทางนู้น
ต้องดันชายใหญ่ไว้ครับตอนนี้ ต้องดันชายใหญ่ไว้ฮะ ชายใหญ่ก็อยากจะขึ้นตอนนี้
ต้องนิ่ง อ๋อเดี๋ยวไปเข้ามาสิอ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะทีเดียวเลยทีเมื่อกี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วเร็วเร็ว
มามามาเก่งมาเก่งเก่งมาเลย มาเลยมา
เออ
นั่นแหละ
ตอนนี้หญิงเล็กกำลังชั่งอยู่นะฮะ
ไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุน
ลูกอยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆเข้าใจไหมลูก
โอ้โหมันเลยครับ
นิ่งหน่อยนะให้แม่แม่หน่อยเออ108 197
197
หญิงเล็ก 197
197นะจ๊ะ
อันนี้ไม่ใช่น้ำหนักเขา
ไม่ใช่น้ำหนัก
ไม่ใช่น้ำหนักนะฮะ
เป็นเลขน้องอยากให้เฉยๆนะ
อ๋อให้เลขให้เลข
นะคะ
ให้เลขนะฮะ
เอาลงมาลงมาดันลงมา
เลขของหญิงเล็ก 197
นะคะแม่นุชฝาก บอกแม่แม่ด้วย
197นะฮะ
ใหญ่
ดูชายใหญ่ได้เลขอะไร
ไปสองนานเท่าไหร่นะเมื่อกี้ร้อยเท่าไหร่197 197นะคะ
นี่207ใช่ป่ะ
ตอนนี้ก็ดันหญิงเล็กไว้ครับ
207ครับขึ้น
107
207ครับ
207
ได้207
ชายใหญ่207
จบเลย
ชายใหญ่207
ไปลงไป
หญิงเล็ก197
มาพี่นีพี่นีพี่นีมาแยก
แล้ว
มาแยก
มาลูกมาโอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารวย
เร็วเร็ว
มาลูกมาเร็ว
ชอบเลยแต่ช่างเนี้ย
207ครับชายใหญ่หญิงเล็ก197
บอกว่าหนูสองชื่อแล้วเป็นยังไง
งั้นก็ถ้ารวมกัน2เชือก โอ้โหโอ้โหโอ้โห คือทุกเชือกก็อยากจะชั่งนะ
เรียกแม่
อยากจะขึ้นนะครับ โกนละโกนละอยากจะขึ้นโกนละ
ของเล่นเลย
ของเล่น
เอาของหนูไปไหน
กำลังเล่นสนุกเลย
ลูกสาวแหลมลูกสาวแหลม
เห็นลึกยังโอ้โหใคร หนูจะเล่น
กำลังชั่งสนุกเลยนะฮะ หญิงเล็กอยากเล่นต่อ
ของเล่นเขา
สุด
เดือดเดือดเดือดใหญ่เลยโอ้
แปดของแปด
อยากชั่งต่อนะอยากขึ้นเล่นตาชั่งต่อนะ พอยกไปวิ่งรอบคอกเลยตอนนี้
พ่อเงียบ พ่อไม่เป็นไร
300อัพเหรอถังข้างไม่ได้ โอ้โหฟาดงวงฟาดงาเลยทีนี้ ใครเอาวีโอหนูใครเอาของเล่นหนูไป
ใครเอาของเล่นหนูไป
ใครเอาของเล่นหนูไป
สวัสดีคุณวรดาสวัสดีพี่บุษบาด้วยนะครับ
หลุยเอามา
คนส้ม โอ้โหดูดิพอตกแล้ว
โอ้ฟาดงวงฟาดงาใหญ่เลย
นี่ก็คือ ตัวเลขนะครับ ของชายใหญ่เล็กนะครับ ชายใหญ่207นะครับหญิงเล็ก197นะครับ
ไอ้ถังนี่เท่าไหร่เนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับ